สวัสดีครับท่านผู้ชมมารับชมเนาะทางช่องอ้ายศรี ชอบหากินนี่เว้ย ในเพจเนาะครับใน YouTube นี่ก็ ถ้ามาหาไอ้ตัวตัวกั้งเนาะพี่น้องเนาะกั้งหน่อย ผมว่ามันกั้งหน่อยแหละครับ ที่เขาควรให้เบิ่งเนาะใน คลิปเรียวเนาะครับเนาะของไอ้เฟซบุ๊กของผมเนาะ เฟซบุ๊ก ครับ ครับผมมามาเบิ่งขวยมันพี่น้อง คือตัวกั้งนะครับตัวกั้งเป๊ะเลย ว่าน้ำมือนี่ส่งขึ้นหน่อยนึงครับพี่น้องน้ำทะเลส่งขึ้นหน่อยนึง นี่นี่ ครับมาเบิ่งขวยมันเศร้าฝนตกครับเลยบ่ได้ลงมา น้ำขึ้นนี่นี่ มือนี่น้ำขึ้นทะเลขึ้นหน่อยนึงนะครับพี่น้อง ชูมือนี่มันสิเอ่อเห็นเป็นเดินเบิดครับท่านี่
กี่ท่านนี่มันต้องมา
น้ำมันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะขวยมันก็ฝุ่นมาหวยเก่ามัน ไปลงน้ำน้ำพี่น้องน้ำขึ้นดิ ได้เบิ่งบุ ครับเป็นปูปูอืม แม่จับไหม จับมาเบิ่งนู่นน่ะ ตัวปูอู้ไว้เด้
อืม โอ้
อู้พี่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 แล้วพี่พุ่นพุ่นพุ่น
ยพอเสียแล้วเนาะ
ไว้ขนาด จับได้บ่เนาะ
เอ้ย
ไปใส่ซ้ำ ตกลงบ่ได้จ่อยครับพี่น้อง ไว้โพดครับอีปูก็ได้ รีบรีบรีบมามันลิง ปูหามันยังอยู่ในน้ำไว้ขนาดครับพี่น้องว่ามันลิงพุ่นนู่นพุ่นว่าโคโลอยู่น่ะอีปิง พี่น้อง พุ่น โลคิเลอยู่พุ่นว่างพุ่นแม่นเบิดเลยครับอีปิง นี่นี่พ่ออีกแล้วครับพี่น้องนี่นี่นี่เขาในหูนี่นี่นี่
ฮะ
นี่อยู่หูนี่ นี่มันอยู่นี่ใต้หินฟันนี่แหละนี่พี่อยู่ทางนี้ทางนี้
ได้แล้ว
เออนี่นี่มันเข้าไปนี่พี่ทางนี้ โอ้ยเห็นบ่เนาะ
เบิ่งไว้ดิ
เสบาด
เซโนบาท
มันไปอีกแล้ววะ คือไว้แท้
มันขึ้นเร็วแท้
เอ้าเรียนเขาได้หินหนีดีได้มั้ง โอ้ไว้ขนาดครับความลิง
โอ้ยนี่นี่
เนาะ
พอแล้วอีปูตัวนี้
ใครเว้นเอ้ย
นี่นี่นี่
ป้าดิปิงพี่น้องคนน่ะโลโลฮิเลียอยู่
นี่เดี๋ยวโอ้แต่กำนี่บ่กล้าจับดอกยันมันหนีบ
เอาเมียเมีย มันหนีบ เห็นตะขาอยู่นะเมีย
สิหนีบ
มันหนีบ เอาอีกเร็ว อย่าไปงัดเมียจับมันกึบหล่นนะ มาพี่แล้วพี่แล้วพี่แล้ว
อุ้ยกำมันบักแง่
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย อ่าโตขึ้นมาโซ่ด้วยโตขึ้นมาโซ่เนี่ย
เออ มันหนีบ
โอ้ย มันไปรีอยู่ นี่
โอ้ย มันไส้ยิงเลย
หอยเม่นครับพี่น้องกินได้เนี่ยพี่น้องกินได้เอามากินไข่มันเนาะไปทอดใส่ไข่แซ่บๆนะครับหอยหอยเม่นครับพี่น้องหอยเม่น เห็นปลาหมึกทั้งสองตัวครับพี่น้องเลี้ยนพุ่นละ ปลาหมึกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดเข้ามาตีไป
เกือบเหยียบเม่นอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเบ็ดเข้ามาตีไป
เม่นแล้ว มือนี้น้ำขึ้นนะ
อืมน้ำมันขึ้นครับพี่น้องมื้อนี้
น้ำบ่มีลมบ่มีหยังพร้อมนะ
น้ำขึ้นเข้ามาตีแถวๆนี้สิบ่กินเขาอยู่นี่
ได้การเลยมือนี้
อืม โอ้มีปิงทะเลครับพี่น้องพุ่นเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปขึ้นไปเอาเบ็ดมาตีล่องเบิ้งครับพี่น้องตีหมึกเนาะล่อหมึกแถวๆนี้เลย ที่ได้ปะเบ็ดลงมาแล้วพี่น้องบัด เบ็ดลงมานะครับล่องตีหมึกแถวๆนี้แหละครับล่องเบิ้งเห็นหมึกสองตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวล่องตีล่องเบิ้งว่าที่ได้ปะเนาะพี่น้องเอา ตามชมกันครับว่าเท่าที่ได้ปะ ครับพี่น้องนี่จะเป็นหินเนาะ ซุ้มหินซุ้มหยังนะครับผมตีมือก็บ่ได้ครับผมเห็นตัวอยู่ก็ได้พี่น้องไอ้บ่กินหมูหมานนะครับ อืมก้อนหินของยางมาตีแถวๆนี้ลองเบิ่งครับนี่เบ็ดเฮา ได้บ่ได้บ่พี่น้องไอ้ เบิ่ง คลื่นบ่มีครับคลื่นบ่แห้งแต่ว่า น้ำกำลังขึ้นครับช่วง น้ำทะเล อาจจะเป็นเพราะฝนตกก็ได้พี่น้อง อู้ ใช่หายางเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ก็เป็นหอย เปลือกหอยเนาะ เปลือกหอยมือเสือเปล่าครับนี่พี่น้องนี่เห็นแต่เปลือกมัน มันเสียเขา <laughs> นี่ครับหอยมือเสืออะไรนี่ครับ มันแต่เปลือกพี่น้องไอ้ โหมันเขาไปกินแล้วขั้นเมียนพี่น้องมาเห็น ครับมันหอยหยังนี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับ น้องรู้จักว่านี่หอยทะเล ชมวิวทิวทัศน์พี่น้องเอ้ย ปลาหมึกก็ไม่ได้ดอกครับเห็นไอ้นั่นอยู่ เห็นตัวเลี้ยนจัดจานอยู่สองตัวพี่น้องเอาเบ็ดมาตีเขาไม่ได้จักตัวพี่น้อง คุณน้องก็ตีอยู่คุณครับไม่ได้ดอกคุณยังเลาะทวนๆนี่คุณ นี่หอดปูหอดอันปลาหมึกแหละครับแต่ว่าผมไม่ได้เนาะนี่มันหอยยังพี่น้องเบิ่งไฟกันด้วยนี่ จะไป นั่นนะครับปล่อยละมันตัวเดียวนึงพี่น้องเห็นตัวเดียว ครับ เบิ่งวิวไปนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ดอกคือว่านะ <laughs> เดี๋ยวมือหนาครับน้ำมันลงกันพี่น้องมันสิพาเอากั้งเนาะกั้งไปเฮ็ดเหยื่อใส่เบ็ดลองเบิ่ง ว่าอันที่ได้บ่พี่น้องประมาณนี้นะครับหนาหาดเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามครับ พี่น้องบ่ไปเกาะปลาหมึกเบ็ดก็ได้มึงดูมึงดู มันไปเกาะอีปิงทะเลมาพี่น้องมึงดูโอ้ยผมละเบื่อหลายเบ็ดนี่บ่หมานะครับบ่หมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เห็นยังบ่นี่แล่นเข้ามาในหินก้อนนี่พี่น้อง ยกเบิ่ง นี่แหละเขาในหินก้อนนี่แหละ
โอ้กดหนัก
นักว่ะ
หนักหนัก
โอ้บ่ขึ้นนั่นวะ เห็นตัวมันบ่
เพื่อไอ้ตัวเอียงอยู่ในนี้ โอ้หนักเตือ
<laughs> แล้วมันเข้าไปในนี่แหละ ตัวยังบุ ปลาปลาละ
อู้หนัก
บ่ขึ้นเล่นบ่โอ้บ่ได้เบิ่งใจครับพี่น้องในที่สุดเราก็จับได้อีปูนะครับ ปูยังบ่ครับพี่น้อง เบิ่งอีปิงเส้นที่ติดเบ็ดของคุณมาดีใจเบิดพี่น้องเอ้ยนึกว่ามันถือปลาหมึกหนักตึงเนาะ <laughs> มันเลยวัดมาได้ผลครับ เกาะอีปิงเสยผลงงเงงงเงครับพี่น้อง มีปูครับ ปล่อยมัน ไปอืมไว้ปั่นลิงช่วยจับได้ นั่งดูมันตัวอีหยัง <laughs> หินนะนะ
แม่นบ่
หิน เออหินนั่นน่ะ บ่เกาะแล้วนะ หินหิน
หินซั่ว
อืมหินหิน
คันว่าปลาหมึกอีหลีมันสิเข้านี่ซั้น
มันเลียนเขาในกวนนะ มึกเลย
ซั้นก็พูน
ครับฝนมาเต็มขาวจากภาคเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน คลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาลงมาเที่ยวไหมพี่น้อง เที่ยวทะเลไหมฝน ฝนขาวจากภาคเลย เดี๋ยวมือไหนพามาเอากั้งครับมือนี้มันน้ำขึ้นครับพี่น้องบ่บ่ได้ครับผมมือหนาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวัสดีครับ